รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ สิบห้า จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบกและสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ สี่ ในการเทิดทูนและรักษาซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การถวายพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสต่างๆ การสนับสนุนงานโครงการตามแนวพระราชดำริการส่งเสริมมูลนิธิศิลปาชีพตลอดทั้งการดำเนินงานตามนโยบายโครงการหลักของสมาคมแม่บ้านทหารบกและกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวกำลังพลให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ สิบห้า อยู่ภายใต้การดำเนินงานของคุณสุภัทราตันติสิทธิพรประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ สิบห้า และคณะกรรมการบริหารการดำเนินงานอย่างเป็นระบบของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ สิบห้า